เอาเห็นดีๆเด้อ
อาเย่
โอ้ โอ้ทู เฮ็ดระวังหัว <laughs> เพื่อความแน่ใจหั่นแหละเพราะว่าถ้าท้องแท้นี่กินยาพิษกินยาหยังบ่ได้เด้
โดย
มันสิเป็นกระทบต่อเด็กน้อยเด้
ดีแล้วอ้ายบอก
เออฉันได้คุ้มแล้วน้องเด้อไป
ใจ
ท่านหมอเว้ากันเฮาได้
เออ
ผู้หนึ่งอีกตายเลย
ห่านเห็นบ่
แล้วว่าบ่มีเลือด
แล้วว่าได้ ผู้หนึ่งอีกเสียงอีกแล้วว่า
ห่านตัวนี้เราต้องคุมได้รอได้ตัวนี้เสี่ยงต่อแม่บัดนี้เนาะ อ่าพี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมาเด้อเนาะค่ำมืดตื่นตาดีรอพี่น้องเอ้ย อ่าตะเว้นหรือว่าเดือนอีเกิ้งเนาะผู้ อ่ามาบอยู่พี่น้องเอ้ยจักค่ำแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ อ่าอยู่สถานที่เนาะ ที่พักที่เช่า อ่าบ้านเฮือนซานของทางน้องแช่เด้อพี่น้องเนาะ อ่าว่าสิเข้าไป อัปเดตเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวสำหรับทาง อ่าน้องป่าที่ผู้เสียงได้ซื้อเครื่องตรวจคันพี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องตรวจคันมาให้ทางน้องเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะแต่ว่ามันก็มีอีก อ่าขีดหนึงนั่นแหละเนาะตัวนั้นนะแต่ว่ามันยังก้ำกึ่งอยู่ผู้เสียงก็ได้เอาให้เพิ่นอีกเทื่อนึง และให้น้องเพิ่นตรวจแหละผู้เสียงสิ อ่าไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนํกันว่าท้องหรือบ่ท้องหั้นนะพี่น้องเนาะ เออพอดีกันนี่แหละมานํกันกับทีมงาน อ่าหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอาก่อนที่เข้าไป แวะกลับไปหาเฮือนทางน้องปลาพี่น้องเอ้ย อ่ามาถามทาง อ่าน้องล่าหรือว่าทางน้องแช่ก่อนเนาะนี่แหละ ไผชาผู้เสื้อแดงนี่สบายดีเด้อ
สบายดี
เจ้าเป็นไผเจ้านะ ฮะ เป็นไผเจ้านะ
น้องนางแซ่
เออ มาพี่มาพี่มาพี่ก่อนแป๊บนึง อ่าอยากมืดแน่เด้อ เออเอาสบายดีเด้อมาช่วงค่ำๆแรงๆอ่าเพราะว่ามาแต่ทางคุณพุ่นแหละพี่น้องทางบ้าน อ่า ทางว่าบุญไปน้ำกันเบิ้ลแหละไปหาเอื้อยเจ้า
เออ
เอื้อยที่ว่าจะว่าได้ลูกน้ำกันหกคนน่ะ
เออ
ป้าทางเนาะโหดดีรอเนาะ
เออ
เออบ้านยังเกาะนั่นอ่ะสาวเซ
บ้านชมูนอยู่บ้านแต่แฮ
เดี๋ยวอ่ะไปไปเช็คขออนุญาตนี่แม่นี่บ้านบ้านตาเฮ
เอือกอกบ้านแต่แฮเอือ
บ้านตาเฮ
เจเอือกอกบ้านชมูน
เออโดยโดยแต่ว่ามันก็เป็นทางแบ อ่าใกล้ๆกันนั่นแหละเนาะ
เออ
นั่นแหละพากันออกมาหิวข้าวแห้ง นะพอดีทั้งว่าบุญบ้านป่าต้มมาม่ากินชดน้ำกันหม้อจนปิวพระพระพาย
เออ
หิวข้าวแห้ง
เออ
เป็นที่ไดมื้อนี้คือซึ้งแท้มื้อนี้บ่สบายบ่ ป่วยบ่ จะเป็นไข้บ่
สบายมันยังนี่คอ
ยังเจ็บคออยู่
ก็เช้าแล้วเจ็บคอมา เฮา
เป็นที่ได
เฮาปากมาเป็น
ปากบ่เป็น เออ กินอยู่บ่ยาเจ้ากินยาแก้อักเสบอยู่บ่
กินแล้ว
อืม โดยโดย <laughs> มีมีหยังมีแนวจะเว้ากับบ่เสียงอยู่บ่ มีอยู่บ่ คือเบิ่งไปไปแต่กุ้มใจแท้ บ่ได้มีหยังบ่
เลย
เออ เอาถ้าบ่มีหยังบ่เสียงมองเห็น พอสิกลับลงบ้านอีกรอบนึงก็ มากล้วยไผนี่นะ
บ่กล้วยนี่
ฮะ
กล้วยนี่
มากล้วยเจ้าบ่ อ่ะยับมามามาพี่ก่อน เพราะว่ามากล้วยนี่ อันนี้บนห้องมากล้วยยังก็
มันกล้วยหยังแต่เฮาบ่ฮู้
เอ่อมากล้วยไข่ให้แน่เนาะอันสิเว้าก็แม่นบ่เนาะ
เลย
เออมันอันนี้มันมันตึงเลยได้นี่เนาะ
เลย
เออเอาบริเวณของเจ้าบ่ทางแซ่
บ่แม่นนี่เครื่องลูกน้าบ่าวเฮา
เอาของลุงละบ่าว เออโดยโดยเห็นนี่ได้ซะ บ่เชียงอยากได้ได้กล้วยนี่นี่เพราะมันแซ่บ
คันเฮามีเฮาให้เจ้านี่เฮาบ่มี
ซื้อได้บ่ บ่ซื้อเอาก็ได้
นี่ แน่ๆกล้วยน้าบ่าว
บ่ละ บ่เชียงซื้อเอาได้ได้บ่ เนาะเนาะ เดี๋ยวเจ้าสิขายบีเท่าไรนี่นะ
หน่วยห้าพัน
ฮะ
หน่วยห้าพัน
หน่วยห้าพัน
โดย
โอ้ <laughs> โป้จากหน่วยนี่ลูก
สิบพันไปดู
ฮะ หน่วยนี่บ่จะว่านะ
โดย
อันหน่วยนี่บ่ห้าพันนะ
ก็ไปตัวเดี๋ยวจิตออกมันเอาไว้แก
ฮะ บ่น้องแชถามแล้วเบิ่งอยู่หาขายกล้วยหน่วยห้าพันก็รวยแล้ว แม่นบ่
<laughs>
บ่ โอ้ประมาณสองแสนปลายพุ่นเด้นี่เนาะรูปแล้วนี่กล้วยนี่เท่าไรนี่เนาะ บ่บ่ขายบ่หรือว่าขายแพงที่คนบ่เอาได้ลูกละห้าพัน
สาพันไปไอ้นะ
สองพัน
ฮะ
สองพัน
สามพัน
โดย
เออพอพังอยู่แบบสิเนาะ
เอ้ย
อืม โดยโดย เอาจะตัดเลย
ไอ้ปริยา
เอามีดมาตัดเดี๋ยวบ่เชียง ซื้อมาให้ทั้งลูกสาว น้องพี่น้องเอ้ย
อาหารเอ้ยแต่เปรียบ
สิว่าจังไดได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเบิ่งทางใดทางยาพี่น้องเอ้ย
แพ้อาจารย์ใน
ใช้ได้อยู่บ่ อ่าเพิ่นห้องกล้วยไข่เด้นี่เนาะ เอาให้ทางเอื้อยเจ้าให้ตัดให้ เอาให้ดีๆเด้อ
À vậy.
โอ้ โอ้ทู เฮ็ดระวังหัว <laughs> ใส่กันละบาดนี่โอ้เด้นี่เนาะ กล้วยเป็นเหตุย้อนได้นี่กะ
À rồi.
เออ
Ta lu.
ห้องเยอะก็ไปนั่งการในทุกเรียน
อืม เอาเนาะทำนั่นแล้วบาดนี่ เอาล่ะเดี๋ยวบ่เชียงหิวเองก็ได้เด้อ อา บีสาวพันแม่น
Tôi vô lu sai ông ông biết tại này.
บ่ เอาบ่เชียงให้ห้าสิบพันที่เดือเอาไว้ ซื้อหยังก็แล้วแต่เจ้าเด้อแต่ว่าบอกพ่อกับแม่นี่ได้น่ะเด้อ อ่าเดี๋ยวว่าขโมยกล้วยขายบ่บ่ดีได้ อ่าเดี๋ยวทั้งบ่แล้วทั้งบ่เชียงทีมงานมาโดด อ่าขายกล้วยให้เพิ่นโดด หมู่ต้องบอกพ่อกับแม่เด้อ อ่าฝากบอกให้เด้อน้องแชร์เด้อ
Rồi. Rồi.
อ่าเดี๋ยวอ่ะเราว่าสาวพันบ่เชียงให้ห้าสิบเด้อ โดยโดยเพราะว่าเห็นทั้งอันนี่แหละเป็นพี่น้องกันนี่แหละพี่น้องกับทั้งน้องแชร์กัน โดยโดย ป้าชนะทางน้องแชร์กันมันคำมืดเนี่ยพากันหาอาบน้ำอาบในเด้อ
Rồi.
เออบ่เชียงสิเดินทางก่อนบ่นี่
Rồi.
เนาะ อ้าวขอมกขอบใจละลายอันสบายดีเด้อ
Rồi. Rồi. สบายดีขอบใจเด้อ
เด้อเด้ออ่ะไปเนาะ อ้าวขอไม้หน่อย อืมเอาเนาะอาบน้ำอาบในพักผ่อน อืม โดยโดยไปบัดนี้พี่น้อง อ่าไล่กล้วย
ไปคุยห้อง
กล้วยหอมบ่ดุแม่นบ่ เออ เออเออ โอ้โหพี่น้องเอ้ยมันมืดเด้อนี่เนาะ อ่าอ่ะนี่แหละค่ำมืดน้ำกันมื้อนี้กะอยู่น้ำกัน อ่าสามคนทั้งบ่บุญแล้วก็ทั้งบ่ยาว เพราะมืดแฮงนี่โดนี่เนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย ยุ่งมาให้หลายแล้วมาเชียง
ไปซะไปเดินทางเข้าเนาะ อ่าเพราะว่าสิเวไปหาทั้งน้องมันป่าเพิ่นได้แป๊บนึง ไปถามผลตรวจแล้วก่อนอีกทีนึงมาพอดีพี่น้องเพิ่นถามมาหลาย จะจี้ไปพุ่นก็ได้ อ่ะไปหน่อยเนาะอยู่โรงเรียน ค่ำมืดแน่เด้อพี่น้อยเนาะ พอไป อ่าเบิ่งผลตรวจน้ำกันอีกทีนึงเนาะสำหรับทางน้องปลา เพราะว่าสิเข้าไปรอบเช้าแหละมันอันนี้พี่น้อยเนาะเพราะว่าเขา อ่าทาง คนที่รับผิดชอบเพิ่นก็เข้าไปถ่ายทำแล้วเราบ่อยากเข้าไปรบกวนเพิ่น อ่ารอวันว่างๆก่อนเนาะว่าเราบ่ได้มีหยังมากมายนะพี่น้อง อ่าไปเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นหมู่บ้าน สะเลว ตกกลางค่ำกลางคืน โอ้โหเนาะทางน้องๆเพิ่น โอ้ ต้มมาม่าหรือว่าต้มมี่พี่น้องเอ้ย พอทีมงานเข้าไปบ้านเรื่อย น้องแช่ สุดเลยเหรอ โอ้โห
ครับ ครับ
อืม
มาบนเมื่อแล้วพ่อเนาะ
เมื่อได้เบิ่ง โอ้โห
ไปทำอยู่เรื่อยๆเนาะเนาะ
อืม เอาละเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องปลาอีกก่อน จังเด็กจังหน่อย เออเนาะ ลูกดังหลายเลยพี่น้องกลางคืนเนี่ยเด็กน้อยก็หลายอีก
ส่งแรงเนาะ
อ่าช่วงกลางค่ำกลางแลง
บ้านเมืองเฮาตะกี้แหละ
อืม ใช่
ไป
เอาละบ่เบิดละบ่ เบิ่งช่วยกันได้พี่น้องหลายหูหลายตาเด้
ไป
อ่าฟังมาโดดห้วย บ่ได้ไป
บ่ได้ไปไสแล้วข้อย
บ่ได้ไปใส่เด้ อืดอืม อืมเอ้าผู้แรกคอยสิเข้าไปจอดอยู่ในพุ่นละ
เลย
มาจอดอยู่นี่มื้อนั้นโดด อ่าจังเพิ่นเว้าพี่น้องมื้อนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย เข้ามาจอดอยู่ในพุ่นละมื้อนี้ว่าเขาบ่ฮู้เลยเขามาใหม่ อืม เจ้านอนได้บ่จักอันนี้เนาะ
ยังอยู่ดอก
อืม อืมไปเนาะ
ไปนี่เด้อ
อืม ใช่น้องปลา น้องปลาเด้ อยู่เฮือนบ่ เออ อ่ะเดี๋ยวบ่ยาวนั่งอยู่นี่เด้อเจ้า อืม อืมเบิ่ง มันอยากมืดได้แท้นี่พี่น้องเอ้ย เอาไฟฉายก่อนบ่ยาวเอานั่นเห็นบ่ไฟฉายข่อยอยู่ในนี่ อยู่ในนี่เบิ่งไม้ข่อยแหน่ มันเป็นลำนิดหน่อยดอก เห็นอยู่บ่เปิดไฟอันนั้นยัง เนาะกูพี่น้อง โอเคอ่ะ อืมใครเลยนี่พี่น้องเนาะ อ๋อโธ่ จวดเลยล้อสร้างเพิ่นนี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย คักแน่นี่ล้ออันนี้เนาะ โอ้ยังกัดอันนี้ เบิ่งก่อนบาดนี้ เออ คืออยู่แบบนี้เห็นยังลูก ฮะ ต้มยังนี่ ต้มพี่เด้อ ต้มมี อ่าเป็นแต่แซ่บแท้นี่เนาะ อ่า ใช่เนาะอ๋อนี่หมองรับหมองนอนเหรออืมแต่เบิ่งนี่เอาลูกอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงลูกน้อยห้องเจวเจวอยู่นี่ก็สิเป็นหม่องอ่าอาบน้ำอาบในอันนี้เบิ่งนี่เนาะอ่านี่ก็สิเป็นเรื่องอืมอืมทางไหนเด้เนาะเออเอาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะเอ้าน้องออนนึกว่าผู้ใดอันนี้เนาะโอ้ตายเอาสบายดีน้องอ่าคำมืดตื่นตาเนี่ยจังน้อยเนาะต้มยังกินเนี่ยเฮ็ดยังกินนี่เนาะ
ต้มมีต้มให้ลูกกินเด้
ฮะ
มีต้มมี
หมักเลื่อย
โดย
เออเอาเฮ็ดแก้ไอบ่
โดย
อ๋อโดยโดยเออมาหาทั้งน้องปลา
โดย
อืมนี่แหละ
น้องปลายังอ่าอาบน้ำอยู่
อาบน้ำให้ลูกอยู่เนาะเดี๋ยวจังน้อยจึงจะเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องอืมมักเดือยคือกันบ่อยู่พี่กะห้องกะ
ไม่ใช่
อันอันจะต้มนี่
โดย
มักเดือยบ่
มีหยังมักเดือย
เมี่ยงบ่ฮู้บ่
บ่ฮู้
ภาษาบ้านเจ้านี่มามาหยังอันนี้นะ
ฮะบ้านเฮาเอิ้นนี่แบบเฮาเฮาเอิ้นสปัวสปัวตอด
สปูตอน
โดย
สปูตอน
โดย
โอ้โหจำได้แต่ตอนนี้แล้วข่อยกะคันออกจากนี่ก็ลืมมับแล้วแหละเออคันว่ามักเลื้อยน่ะแม่นอยู่เนาะเออเอาเอาโอเคสำหรับไปหาน้องปลาก่อนเด้อ
โดย
เออเลย <laughs> เอาเนาะเป็นนี่ใดนอนที่รักที่ไม่ฝันดีอยู่บ่
โดย
อืมเอาสบายดีทั้งพี่น้องนี่เด้อ
สบายดี
เดินอ่ะเดี๋ยวอ่าติดไมค์ก่อนจะมาบ่ได้ยินเนาะ
โดย
อ่าอยากมามืดเนี่ยจักหน้อยเพราะว่าขึ้นไปปูนทางบ้านอ่าสมูน
โดยเจ้าก็คาเวียกคือกัน
เออไปหาทางอันเอื้อยอ่าน้องแช่เพิ่น
โดย
อ่าเข้าไปดูไก่ครับโอ้เนาะหมองรับหมองนอนเนาะฝันดีอยู่บ่
โดย
อืมฝันว่าในได้เนาะ
<laughs>
โอ้ยคันฝันดีนะบอกนี่ได้ตรงๆเลยเด้อสามโตรถที่ได้ซื้อนี่
เฮาบ่ได้ตรวจ
ฮะ
เฮาลืม
บ่ได้ตรวจบ่
โดย
อ้าวเฮ็ดนี่ได้ซะ
เฮานึ่งข้าวแต่เช้าเฮาลืมเลย
แต่ว่ายังบ่ทันได้เหียบ่
โดย
ยังเก็บไว้คือเก่าอยู่บ่
โดย
เออ <laughs>
<laughs>
เออเอาเอาซะพี่น้องเนาะผิดพลาดแล้วซะมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมเอาจังซี่ก็ได้มื้ออื่นเด้อ
โดย
มามื้ออื่นน่ะจะตรวจแหละเอาเก็บไว้เด้อ
โดย
เอาจุ่มลงคือเก่าหั่นแหละอ่าทั้งอันทั้งผัวเจ้าฮู้อยู่ดอกคือจุ่มคือมื้อนั้นแหละอ่าจุ่มแต่ว่าตามหลักมันก็คือเอาฮู้นะพี่น้องคือบ่เช่นก็เคยตรวจในทางแม่น้องเปลวก็อ่าจุ่มลงจุ่มลงอันเฉพาะสีขาวเนี่ยมันก็ซึมขึ้นไปแหละถ้ามันมีอืมเอาจังใดก็ตามแต่เดี๋ยวอันลองตรวจเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อน้องเด้อเข็มอื่นบ่เชียงสิมาเอาคำตอบอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย โดย
โอ้ยคันว่าบ่เชียงมาแต่เช้านี่ก็คือเหี่ยวคือเก่าอันนี้เนาะ
<laughs> โดย
อืมโดยโดยโอ้บ้านเฮือนซานตั้งไวเนาะแล้วแหละ
โดย
เอ่อมื้ออื่นนี่ก็มุงหลังคาเด้อนี่เนาะ
โดย
เออเอาเอาเนาะโอ้ทางนั้นก็จูไผจูหยังบ่ำบ่ำอยู่พี่น้องเอ้ยเออโธ่เออพาย่างไปพุ่นก่อนก็ได้ <laughs> อาบน้ำให้ลูกเนาะ
โดย
ใช้ไปทางไหนล่ะ
ไปให้
เธออาสบายดีพี่น้องเด้อทางอัน
สบายดี
อันเจ้าซื้อในใดก็
ไม่
ซื้อไม้
น้องใหม่ โดย
เอาซื้อไม้เฮาธรรมดาฮัลโหลฮัลโหลนี่บ่
โดย
ฮัลโหลหนึ่งสองสามนี่เด้อเนาะ
โดย
อืมไม้นี่เป็นภาษาลาวพี่น้องเออน้องไม้เออน้องไม้น้องปลาเออเรียกง่ายอยู่พี่น้องเออแต่ว่าอ่าขึ้นคำขึ้นคำว่าอาจังซี่นี่จำยาก
โดย
<laughs> อันอยู่พี่นี่เนาะเพิ่นตั้งชื่อนี่
<laughs> แม่น
เออเนาะนี่แหละเนาะนอนได้คืนหนึ่งแล้วเนาะ
โดย
โดย
นี่คืนที่สองแล้วอันนี้
โดย
อืมโดยโดยอ่าเป็นจังไดเนาะกินข้าวกินน้ำเฮ็ดหยังกินตอนแลง
เฮาแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
แกงหน่อไม้อีกแหละ
<laughs>
อ่าสิแซ่บปานหยังแหละนี่เนาะ
โดย
<laughs> เอาเอาเนาะมีแต่ว่าอันตามนั้นแหละเดี๋ยวบุเชียงสิมาเบิ่งอีกรอบฐานนั่นก็ช่วงเช้าๆเด้อน้องเด้อ
โดย
แบบตัวอายแล้วนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะว่าจุมเจ้าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ก็บ่ได้เด้งดอกเพราะว่าหนึ่งหนึ่งน้อยมาก็เฮาตรวจออกมาแล้วมันเป็นขีดหนึ่งเนาะ เพื่อความแน่ใจหั่นแหละเพราะว่าถ้าท้องแท้นี่กินยาพิษกินยาหยังบ่ได้เด้
โดย
มันสิเป็นกระทบต่อเด็กน้อยเด้
ดีแล้วอ้ายบอก
เออฉันเนี่ย
ใจ
อ่าบ่ขออนุญาตนำถ้าเฮากินยาเฮาท้องอยู่แล้วนี่เป็นหยังก็แล้วแต่ลูกออกมานี่บ่สมบูรณ์เด้อาจจะพิการหรือว่าจะอันนี้เพราะตัวนี้เพิ่นห้ามแท้ๆเลยตัวนี้เรื่องยานี่อ่าอันใดก็มีแต่ว่างดกินยาลองตรวจเบิ่งอีกเด้อ
โดย โดย
จุ่มใส่อันกระโปงปองดิโลก็ได้เด้อน้องเด้อ
โดย
เอาล้างให้สะอาดแล้วก็เจ้าทางอ่าทางน้องปลานี่ก็อันบ่นี่ก็เนาะบ่ขออนุญาตน้ำเงี้ยวใส่แล้วก็เอาจุ่มลงรถ
โดย
จุ่มลงเดี๋ยวมันขึ้นมานั่นดอกบัดนี้เฮาสิได้ฮู้ว่าเฮาท้องหรือบ่ท้องแหละ อ่าต่อไปเฮาจังสิระวังง่ายเนาะถ้าเฮาบ่ท้องเฮาก็กินหยังก็กินไปโลดเหมือนแต่ว่าเฮาระวังบัดนี้ถ้าบ่ท้องบัดนี้เด้ออ่าทางพี่น้องหลายๆคนหลายๆพี่น้องนั่นแหละเพิ่นเป็นห่วงเป็นใย
โดย
หนึ่งมานี่ทางน้องปลาเรานี่คลอดลูกที่ล่าสุดมานี่เป็นคนเลือดจาง
โดย
และเพิ่นบ่อยากให้มีท้องอีก
โดย
ถ้าเป็นไปได้นั่นอ่ามื้ออื่นเนาะคันนั้นบ่เชียงสิมาความตอบอีกเทื่อนึงเดี๋ยวสิแนะนำไปฉีดยาคุมซะเนาะ
โดย
ขอบใจ
โดย
เอฟ ซี ที่บอกเลยเด้อ
เอออันนี้
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดยอันนี้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงนี่ดอกได้
โดย
เพราะว่าถ้าน้องเพิ่นนี่ท้องมานี่โอกาสนี่กลับมาอีกแล้วโรคเก่านี่แล้วก็บ่ฮู้อีกแล้วว่าสิเป็นหยังอีกต่อไปแม่นบ่ล่ะ
โดย อืม โดย
เพราะฉะนั้นถ้าเฮาผลตรวจออกมาแล้วมื้ออื่นถ้าบ่ท้องนี่ไปฉีดยาคุมเด้อน้องเด้อไป
ท่านหมอเว้ากันเฮาได้
เออ
ผู้หนึ่งอีกตายเลย
ห่านเห็นบ่
แล้วว่าบ่มีเลือด
แล้วว่าได้ผู้หนึ่งอีกเสียงอีกแล้วว่า
ห่านตัวนี้เราต้องคุมนี่รอได้ตัวนี้เสี่ยงต่อแม่บัดนี้เนาะ
อืม
โดย
โดย
อืมโดยโดยโดยเออๆเอาเนาะบ่ต้องคิดหยังใดมีแต่มื้ออื่นก็อ่าจุ่มใส่แล้วเดี๋ยวบ่เสียงก็แล้วก็มาเบิ่งนำกันนำพี่นำน้องนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
เออหั้นแหละเพราะว่ามันเสี่ยงต่อร่างกายทั้งผู้เป็นแม่
ขอบใจเด้อที่อ้ายบอก
โดยโดย
และขอบใจทั้ง เอฟ ซี ที่เบิ่งเฮาบอกเฮาเด้อสาธุ
โดย อืมอันนี้มันเป็นเรื่องที่อ่าแนวดีๆเดี๋ยวเพิ่นให้คำแนะนำเดี๋ยวเพิ่นบอกมา
โดย
ก็ถือว่าหลายเดะ
โดย
เออเพราะว่าเพิ่นก็ติดตามมาตั้งแต่บ่เสียงมากับบ่บุญตั้งแต่เริ่มต้นแต่แรกพู้นแหละ
โดย
อ่าจนฮอดปัจจุบันตัวนี้จนได้ฮอดเรือนฮอดซานนี่แหละ
โดย
เออนั่นแหละ
อ้ายมามื้ออื่นสิพากล้วยอ้ายเลย
เจ้าสิเมื่อบ่
อ๋อ โดยว่ามื้ออื่นว่าสิเดินทางเนาะ
โดย
เออพากันเดินทางก่อน
บ่บุญก็ อยากให้ลาวคือกันแต่ลาวยังบ่ทันเข้า
เออ
ว่าสิตัดกล้วยมื้ออื่นสิให้
โดยมื้ออื่นก่อนก็ได้น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่ามื้ออื่นซุมน้องซุมอ้ายก็สิมาแต่เช้าแล้วก็ประมาณช่วงเที่ยงๆก็สิได้เดินทางครับ
โดย
อ่าแต่ว่าสิเข้ามาเบิ่งผลตรวจนำกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อน้องเด้อ
มื้ออื่นหาให้ผัวเฮาไปตัด
อืมโดยโดยเอาเอาขอบมกขอบใจละลายเนาะ
ด ดนแล้วแต่บ่บุญบ่ได้มาก็อยากขอบใจลาวมื้อนั้นก็บ่ได้ขอบใจลาวให้เงิน้
โอ โดยโดยเอาเดี๋ยวสิบอกฝากบอกต่อเพิ่นเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย
อืมโดยโดย
ขอบใจทางบ่าวเสียงที่สะพานบุญให้น้องเด้อและขอบใจที่สะพานบุญทั้งผู้ใหญ่ทั้งบ่าวเสียงที่ขอบใจสะพานบุญให้ลูกเด้อสาธุ
โดย โดยทุก โดยทุกคนนั่นแหละเนาะ
ที่เพิ่นนำที่บอก
ขอบใจ เอฟ ซี เนี่ยเด้อที่บอกลูก
โดย
สาธุ
อ่าทุกคนทุกอ่าผู้ใหญ่ทุกอยู่ไสเนาะทั่วประเทศนั่นแหละเพิ่นเบิ่งอันนี้นะเพราะว่าอ่าเพิ่นมีประสบการณ์และเพิ่นรู้เด้
โดย โดย
นั่นแหละทางบ่เสียงก็มีแต่ว่าให้คำแนะนำ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึงเด้ผู้เชียงบอกแล้วชุมเจ้านี่เอาไปเฮ็ดตามอย่างมา
โดย
โดย
มันได้กลายเป็นผลที่ผู้เชียงเลยอยากเข้ามาบอกอีก
โดย
โดยขอบใจ
แม่นบ่ล่ะเออ
โดย
นะ
แต่ว่าถ้าผู้เชียงบอกไปแล้ว <coughs> เจ้าบ่สนใจเจ้าบ่ค่อยใส่ใจชุมครอบครัวเจ้าบ่มีไผอยากเข้ามาเด้น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นเข้ามานี่เพิ่นมีแต่แนวดีๆบอกเด้
โดย โดย
เอออันนี้ก็คือกันนั่นแหละเนาะ
โดย
เออเอาซะเนาะเป็นกำลังใจให้มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่เด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
เด้อๆอ่ะพากันอันหากินข้าวกินน้ำเนาะเด้อๆๆอ่ะ
เออ กินข้าวกินน้ำก่อน
บ่ซุมายสิพากันไปกินข้าวไปนำกันหลายคนอยู่บ่เป็นหยังน้อง
โดย
อ่าขอบใจหลายๆเด้อๆเอาฮักแพงเบิ่งแยงกันเด้อน้องเด้อ
โดย
เด้อๆเอาเนาะ <laughs> ฮะเนาะมื้ออื่นพบพ้อกันรอผลตรวจตรวจแล้วก็เก็บไว้เด้อ
โดย
เออเอาไปเนาะอ่าไปนั่นแหละพี่น้อยเนาะอ่าเบิ่งขออนุญาตอันที่ใส่เบิ่งเฮือนชานเราเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะรูปร่างเนาะอ่างามพี่น้อยเนาะอ่าโธ่อึมทึมอยู่นี่เนาะอ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผลตรวจยังบ่ทันออกอยู่อ่าเพราะว่าก็ยังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดก็ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจทางหมู่เสียงตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวพบพ้อกันมื้ออื่นเนาะรอผลตรวจเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวเดินทางลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี